รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ระบุไว้นะคะว่าขณะนี้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะโดยการใช้ Super App ค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะท่านเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการพัฒนา Super App สำหรับการแจกเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นขณะนี้เองอยู่ในระหว่างการพัฒนา Super App ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ทั้งผู้ที่มีการพัฒนายืนยันนะคะว่าจะมีการแจกเงินในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมปีหน้าอย่างแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้เปิดทุกฟังก์ชันพร้อมกันทั้งหมดนะคะก็จะเป็นการทยอยเปิดตามฟังก์ชันที่ต้องการในเวลาที่เหมาะสมค่ะเนื่องจากกระบวนการทาง เค วาย ซี หรือว่าการยืนยันตัวตนไม่จำเป็นต้องทำทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผู้ที่เคยยืนยันตัวตนผ่านระบบเก่าในอดีตไปแล้วประมาณ สี่สิบ ล้านคนนั้นไม่จำเป็นต้องมายืนยันด้วยตนเองใหม่แล้วนะคะแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยเนี่ยจำเป็นจะต้องลงทะเบียนตามระเบียบข้อบังคับของการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ Super App กันคุณผู้ชม Super App นะคะเป็นคำนิยามของแอปพลิเคชันครบวงจรบนสมาร์ทโฟน ที่ครอบคลุมการทำงานแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถรับเงินจากโครงการของรัฐนะคะจะเข้าร่วมสมัครได้นะคะ ด้วยการยืนยันตัวตน เช็คสิทธิ์ รับเงิน และก็สิทธิอื่น ๆ โดยรวมไปถึงแอปพลิเคชันตัวเดียวค่ะ เพื่อความสะดวกในการลงในการใช้งานลงทะเบียนนะคะ Super App นะคะก็จะเริ่มเปิดตัวคุณผู้ชมในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดใช้รับเงินดิจิทัลนะคะ หนึ่งหมื่น บาทในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงมีนาคม โดยสรุปแล้วนะคะ Super App มีประโยชน์มากมายคุณผู้ชม รวมถึงความสะดวกด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นที่นิยมมากนะคะในโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนั่นเองนะคะ